วันที่ 25 มกราคม 2566 จากกรณีนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนเชื่อมั่นประชาชน โดยนายจตุพรเล่าย้อนรู้จักนายทักษิณชินวัตรตั้งแต่ปี 2527 เมื่อครั้งทักษิณเป็นหัวหน้าพลังธรรมวันแรก จากนั้นร่วมเดินทางสายการเมืองร่วมกันมา 30 ปี และวิพากษ์วิจารณ์นายทักษิณมากมาย ต่อมานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ตอบโต้นายจตุพรว่าพวกที่มโนนั้นให้ไปเล่นแอปพลิเคชัน Chat GPT เพื่อคุยกับ AI พร้อมกล่าวอีกว่านอกจากชื่อแมวโทนี่ ตอนนี้ยังมีอีกชื่อคือถูกเฮาเพราะใครนึกอะไรได้ก็เห่าตนไว้ก่อน แล้วยิ่งรัฐบาลทหารแก้กฎหมายย้อนหลังไม่ให้ตนนั้นสามารถฟ้องหมิ่นประมาทใครได้ เพราะอยู่นอกประเทศ 16 ปีที่ผ่านมาตนโดนเป็นประจำอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา ส่วนเรื่องจตุพรนั้นอย่าไปฟังเลย ฟังไปก็เปลืองน้ำยาล้างหู ทางด้านนายจตุพรกล่าวตอบโต้ว่า ผมกับนายกทักษิณปราศัยเวทีเดียวกันมาในช่วงที่อยู่ประเทศไทย และผ่านวิดีโอลิงก์ต่างกรรมต่างวาระกันมายาวนานที่สุด ถ้าการพูดของผมคือการเห่า บนเวทีนี้ท่านก็ร่วมเห่ากับผม ถ้าผมเป็นหมาท่านก็เป็นหมา แต่ท่านอาจจะเป็นจ่าฝูงถ้านับจากบรรดาสัตว์ของหมู่หมาด้วยกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมาด้อยค่าตน เย้ยหยามเป็นคนทรยศหักหลัง ทั้งที่นายทักษิณเป็นคนหักหลังในการต่อสู้ตลอดเวลา ขณะนี้นายทักษิณต้องคดีถึงที่สุดแล้ว แต่คดีหลังไม่มีอายุความ มีคำพิพากษารวมโทษประมาณ 12 ปี ดังนั้นในทางกฎหมาย เมื่อนายทักษิณกลับมาไทยต้องถูกจับตัวส่งศาลแล้วเข้าคุก แต่มีข้อเท็จจริงบางประการว่ามีดีลพิเศษแต่ไม่มีวันเป็นไปได้